กลับเข้าสู่รายการเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือ Twilight Show Special for New Year
อ่าใช่แล้วค่ะ
ครับผมแหมอาหารอินทราวันนี้เป็นไง
อร่อยมากเลยนะคะ
โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวผมก็ตามฟอร์มอีกกินทุกปีเลย
อืมใช่แล้วแล้วยังมีเค้กสูงอีก
นี่แหละธรรมดาแล้วนะครับวันนี้เราที่นี่กันสนุกสนานกันมากเราก็คิดว่าท่านผู้ชมทางบ้านคงสนุกสนานด้วยเช่นกันและอย่างที่เราได้สัญญาไว้แล้วว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงของ
อืมตลกซึ่งแน่นอนนะคะรับรองว่าตลกคณะสองคณะนี้มีชื่อเสียงที่สุดในวงการบันเทิงไทย
โอ้โหขนาดนั้นเลยฮะ
นี่อ้าวแล้วเป็นเรื่องยากมากนะคะที่จะให้ตลกทั้งสองคณะนี้มารวมกันได้
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เพราะปกติเขาตีกันตลอด
อ๋อโอเคครับเอ๊ะเริ่มเริ่มใช้ได้นะ
นะคะ เป็นเรื่องยากมากเพราะฉะนั้นวันนี้รายการ ทไวไลท์โชว์ Special พิเศษจริงๆก็เลยนำตลกทั้งสองคณะนี้มารวมกันได้จริงไหมคะ
ครับ นั่นคือ
คุณต๋อยเชิญยิ้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
นั่นคือตลกคณะเชิญยิ้มนะคะขอเชิญพี่โน๊ตเชิญยิ้มแล้วก็พี่เป็ดเชิญยิ้มค่ะ และคณะเชิญยิ้มทั้งหมดเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่อยู่งี้ นี่ถามจริงมานี่สิ
กลัวแพ้
ตุ้มซับยืนเฉยๆตลกหรือต้นไทร
โหนะ
มองลกไปหมดเลยทำไมไม่โกนเนี่ย
โกนได้ไงพ่อไม่ให้โกนแม่ไม่ให้โกน
อ๋อวันนี้ลูกเล่นตลกพ่อเล่นคีย์บอร์ดนะอยู่ตรงนู้นนะ นู่นนู่นพ่อเขานะก็มือคีย์บอร์ดนอกจากนะครับเออนั่นพ่อถั่วแระนะครับพ่อถั่วแระอันนี้ลูกเขา
คุณเชื่อผมคุณออกมาเถอะ
โอ้ตายแล้วนี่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 สามีเขาหึง
พี่ชายเขาพี่ชาย
ฮะ ใครจะไปรู้พี่ชายจะมาหึงอะไรขนาดนี้แล้วนั่นเค้กหรือโรงแรมโคราชนั่นนะฮะ
เค้กเค้กเค้ก
แล้วป่านนี้แล้วพี่ต่อยบอกว่าแฟร์แฟร์ป่านนี้ยังไม่ตัดเค้กแจกนักแสดงเลยจะกลับบ้านหมดอยู่แล้วเนี่ย
เค้ก รอเดี๋ยวเดียว
รอเดี๋ยวเดียว
เดี๋ยวก็ตัดแล้ว
เดี๋ยว
ฮะ อะไร
เรียกดิ
ฮะ
เรียก
เรียกเรียกใครอ่ะ
เรียกขึ้นเวทีหน่อยได้ไหม
โอ้ยวันนี้เขาขึ้นกันแบบสบายสบายทำไมเรียกเวทีแค่นี้จะต้องเรียกเลิกแล้ว
เชิญขึ้นหน่อยได้ไหม
เชิญเชิญทำไม
เชิญทำไม
เกี่ยวอะไรด้วยเหรอ
ไม่พักนี้ฝันไม่ค่อยดี
ไม่ดีอะไรไม่ดี
ฝันว่าไง
ฝันว่าอะไร
ฝันว่าลูกน้องจะยึดคณะ
ฝันว่าไงนะ
ลูกน้องจะยึดคณะ
ตายดูสิยิ่งแก่ยิ่งฝันแม่น
อย่านอนนะอย่าฝัน
โอ้
ถ้าแกจะยึดคณะฉันแล้วใครจะเป็นหัวหน้าอะ
ได้ ผมให้เป็นผู้นำของเชิญยิ้มเพราะเชิญยิ้มนี่เป็นตระกูลใหญ่คุณอวยพรแบบหลักฐานผมมอบคณะให้เลย
อ่าอวยพรเป็นรูปเป็นร่างเป็นเรื่องเป็นราว
เฉยๆเดี๋ยว
ครับโอ้ย
พอจะถึงสามสามแปดแล้วนะ
ครับยังไม่ได้พูดนี่อย่างคนนี้ขำง่ายจริง
ผมจะพูดครั้งนี้ผมจะพูดไม่ขำและพูดไม่ตลกนะ
เออเป็นเป็น
เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
คนอะไรขำเรี่ยราด
หยุดขำสักแป๊บนึงก่อนเป็นหลักฐานหลักฐานได้ปะเนี่ย
ได้ได้ครับได้
บอกให้พูด
เดี๋ยว
อวยพร
อวยพรใครทำอะไรหัวหน้าผมเหรอใครทำอะไรหัวหน้าผม
ให้อวยพร
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เดี๋ยว
ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครใครทำอะไรหัวหน้าผมไปทำเขาทำไมเนี่ย ฮะมานี่เดี๋ยวน้าหลานผมสอนผมเองไม่ต้องรุม มานี่สิเขารุ่นไหน ทำเขาเนี่ยเขารุ่นไหนแล้วเนี่ยฮะไปทำเขาแล้วเนี่ยฮะสู้เขาได้อะสามคนเขาก็ปาดเต็มเวทีแล้ว
อย่าทะเลาะกันเลยหนูโต๊ะแต่
มาเคลียร์เขาดิมาเคลียร์เขา
ไม่ต้องโต๊ะแต่
คนไม่ใช่ขี้
ไอ้
ไป
ปาเจอ
ปาเจออะไร
คนอื่นไม่เท่าไหร่คุณไตรภพฮะขอน้ำขิงร้อนๆให้พี่ผมด้วยฮะ
ร้อนในอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวฮะผมผมขอขอขอไมเคิล
หน้าเหมือนลิ้นเหรียญบาทรุ่นแรก
นี่คุณได้สองคนนี่ยืนมองกันทีเนี่ย เอามากวนรวมมันจะดีกว่าเก่าไหมเนี่ยฮะ
โอ้ยอย่ามาพูดเลยแกไม่กล้าไล่มันสองคนออกหรอกถ้ามันสองคนออกแล้วพวกแกจะหล่อยังไง
เราขอบอกตามตรงยุคนี้ผมก็หล่อแบบโลกาภิวัตน์อันนี้แบบหล่อโลกาวินาศ
ผมขอถามความในใจหน่อยเถอะในชีวิตเคยมีผู้หญิงมาแอบรักบ้างไหม
เมื่อเช้าเกือบมีเมียแล้ว
เจอที่ไหนอ่ะ
ท่าพระจันทร์
เจอกันไง
ก้าวขาจะลงเรือมีผู้หญิงคนเข้ามาใกล้ผม
ฮะ
ผมเอามือผลักออกไปเลย
เข้ามาใกล้ก็กอดสิ
มันตายลอยน้ำมา เมียใครวะ
นึกว่าขอนไม้เหรอ
และและ
คนนะ ไม่ใช่แมว
โนตโนตแต่ลักษณะเขามันเพิ่งออกจากคุกมานะเนี่ย
คดีอะไรอ่ะ
ฆ่าแล้วลืมข่มขืน
โอ้ยคดีนี้หนักมากเลยนะ
หนักฮะ
ฆ่าแล้วลืมข่มขืนทำให้ศพไม่เสียวครั้งสุดท้าย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนคนคนนั้นอยู่ป่ะ
พูดพูดยัง
ยังยัง
ลองอวยพรเป็นการเป็นงาน
คนตะกี้ครับอยู่ใกล้เราอยู่ป่ะ
ไปแล้วไปแล้วอวยพรเป็นการเป็นงานนี่อ่ะเราอวยพร
หายปวดฟัน
อ่ะอวยพรเป็นการเป็นงานอ่ะ
อวยพร
ใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวนี้อะไรก็หยุดไม่อยู่นอกจากสิบล้อนะ
แล้วไปทำไปทำอะไรไปตบตบอะไรเข้ามาไปตบ ทำใครเนี่ยทำใคร
โอ้โหพักมึงอะไอเป็ด
โอ้โหเรียกใครไอเป็ด
เรียกมึงอะไอเป็ด
เรียกอีกคำนึง
ไอเป็ด
อีกคำนึง
ไอเป็ด
โอ้ยมันยังจำชื่อฉันได้
ผมไม่เคารพพี่แล้ว
มันไม่เคารพเราเหรอ
ไปพอแล้ว เอาของผมบ้าง
ทำกันคนละตัวอ่ะ
โอ้ เอาพอแล้วขำหลบ
ไม่พูดเลยนะไม่พูดนะ
ครับ
ทำไมไอ้โน้ตทำไมขำก่อนเล่า
อ้าวผมยุติธรรมผมไม่ใช่ลำเอียงเลยนะน้องผมทำอะไรขำหมด
ก็มันยังไม่ได้พูดอะไรเลยขำได้ไงอ่ะ
โอ้ยก็ไม่ขำที่เฉยๆถึงจะขำ
แปลกเว้ย
อ้าว เฮ้ยมึงไม่ต้องหรอกยังไงมึงก็น้องไปเถอะ น้องน้องคนเล็กใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่เฟือง
เนี่ยพี่เฟืองนี่ไปคุยกับพ่อไปพ่อเหงา
ตัว get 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 out get out
อ๋อ
หมายถึงหยับออก
อิตาลีอีกแล้วอิตาลีอีกแล้ว
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ชมทไวไลขอโทษนะที่ผมพูดไทยไม่ค่อยแข็งแรง
โอ้โหไม่บำรุงเลย
เอาที่กับมีลองเพลงสักเพลงอยู่กันแรปแรปเตอร์แรปเตอร์เคยฟังแรปเตอร์ไหม
นี่ผมมาชอบ
เฮ้ยดูดูแรปเตอร์ดูของแท้ดู
ดูไหม เฮ้ยดนตรีดนตรีดนตรี
เราได้
วิ่งติดเนื้อด้วย
เนื้อเพลง ไม่เคยจะคิดอะไรอย่างนี้ อย่างที่มีกับเธอในใจ อยากพบอยากคุยกับเธอคนใคร อยากใกล้เธอให้นานเท่านานเกิดความดีใจเมื่อเห็นเธอยิ้มให้กัน และในบางวันต้องซึมว่าเธอไม่มา
โย่ ว่า นี่ตอนนี้ก็หลุยจุดปุ๊ดนี่จะวิดน้ำกันแล้ว คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆถ้าเป็นอะไรจะพูดยาก ต้องให้แก้เต้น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 ไล่ตุ๊ด แม่
ตุ๊ดตุ๊ดเป็นไรเหรอทำไมตุ๊ดไม่ได้เหรอ
เออตุ๊ดตุ๊ดไม่ได้เหรอไปไกลอย่าไปยุ่งกับมัน
นี่จะบอกให้ไม่ใช่กระเทยธรรมดานะจ๊ะกระเทยปนเลียงผา
นี่เธอสนิทกับเธอแล้วหรือเปล่าเธอ
สนิทสิ
ช่วยถามทีว่าหายใจเป็นอายุเท่าไหร่
โอ้ยหายใจเป็นก็เด็กแล้วไปนี่กระเทยหรือถังแก๊สเนี่ย
เดี๋ยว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 ขอโทษ ไอ้ทิศ น้ำขิงสักถ้วยเอาไหมล่ะ
คนนี้นะนายกลูกทุ่งยังไงอย่างนั้นชอบไหม
ชอบ
ยอดรักสลักใจชอบไหม
โอ้ยทีเด็ดเลย
ไอ้ทิศทะลองดีน้ำขิงหนึ่งถ้วยไป
นี่ถามจริงๆแกตลกหรือกะโหลกออมสินวะเนี่ย
จะหยอดตังเลย ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย
ชอบเพลงเหรอ
หลังกูจะสุด ไอ้ผี
เฮ้ย
นี่มีเมียน้อยแล้ว
พี่โน้ตเอาโต๊ะให้หัวหน้าหนูนั่งตัวเด็
ไม่ต้องนั่งอยู่อย่างนี้ดีแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวค่าตัวเป็นค่าโรงพยาบาลหมดนั่งเลย
ไปเกี่ยวอะไรกับพวกเราล่ะ
เขาอักเสบง่าย
แหมอมนิดๆหน่อยๆช่างมันเถอะปีใหม่แล้ว
หัวหน้าหัวหน้า มันจะบริการกันมากเกินไปมันจะบริการกันมากเกินไป
อ๋อคุณไตปลามาแล้วเหรอ
ไตรภพ
ผมชอบคุณมาก
ชอบยังไง
ชอบที่ว่าพวกผมลงพวกผมลงทุนกันทุกครั้งเลยผมมานี่ผมก็ออกจากโรงพยาบาลมามารายการคุณ
เฮ้ยงั้นต้องรีบปิดรายการแล้วต้องรีบปิดช่วงขอบคุณมากเป็ด นะ
เดี๋ยวสิพูดเลย
อย่านะผมไม่ใช่เฮียเลี้ยง
ผมรู้
เนี่ยเฮียเลี้ยงนั่งแหมนั่งยิ้ม
อ่าอย่า
เป็นลาวเหอะกล้องที่จะขึ้นมา
แต่ว่าเขาโต้ โต้เอ้ย
อ่ะพี่ไตรภพครับ
ครับ
ไปไปดูไฟยัง
อย่าไฟอะไร
ไม่ไฟไม่บ้านแกไง
ปากมันดูปาก
ไม่เป็นมงคลเลยวัน
ปากมันจะปีใหม่อยู่แล้วเนี่ยนะ
ปีใหม่เราต้องสร้าง
จริงเหรอเนี่ยของจริงของจริงเหรอ
เราต้องสร้างในสิ่งที่ดี
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ปีใหม่แล้วเราอยู่กับรายการคุณไตรภพ
ใช่
โน้ตก็อยู่
ใช่
เป็ดก็อยู่
ใช่
ตลกทุกคนอยู่
ใช่
ตังไม่เคยขึ้น
อ่า
ไม่รู้เข้าใจยังไง